ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้ Home of Know จะมีอะไรมานำเสนอ เชิญรับชมได้เลยค่ะ แชร์ไอเดียแต่งห้องหลังบ้าน ฉบับทาวน์โฮม พื้นที่จำกัด บอกเลยว่ามันดีมาก ใครเป็นเจ้าของทาวน์โฮมหลังเล็กๆ พื้นที่จำกัด รีบมาดูคลิปนี้เลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านก็จะสงวนไว้สำหรับพักอาศัยเป็นห้องนั่งเล่น มุมทำงาน มุมรับประทานอาหารกันไปเลย แล้วห้องครัวของคุณล่ะคะ จะไปอยู่ตรงไหน บางคนก็แอบสงสัย คำตอบคือ เอาไว้หลังบ้าน แต่ 99.99% ของคนที่อยู่บ้านทาวน์โฮมส่วนใหญ่มักจะต่อเติมมุมครัวด้านหลังบ้าน ทำเป็นพื้นที่ครัวไทย หรือครัวแยกส่วนออกมาจากตัวบ้าน วันนี้ช่อง Home of Know มาแชร์ไอเดียการตกแต่งห้องครัวด้านหลังบ้าน ให้เป็นตัวอย่างเพื่อใครจะเอาไปปรับใช้กับบ้านของตัวเองกันค่ะ รวบรวมมาจากบ้านตัวอย่างโครงการต่างๆ ด้วยพื้นที่จำกัดของหลังบ้านจัดสรร ส่วนใหญ่ทาวน์โฮมจะให้หลังบ้านลึกประมาณ 2 เมตร ตามมาตรฐานกฎจัดสรรที่ดินทั่วไป กว้างก็ประมาณ 5.7 เมตร บวกลบหรือประมาณ 12 ตารางเมตร มาดูกันว่าหลังบ้านทาวน์โฮมขนาดประมาณ 10 กว่าตารางเมตร สามารถจัดฟังก์ชันอะไรได้บ้าง 1. ทำหลังคาทึบ ทำเป็นพื้นที่ครัวไทยหลังบ้าน แบบนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารแบบจัดเต็มค่ะ แบบที่ 2 ทำหลังคากึ่งหนึ่ง ทำเป็นมุมครัวไทย และมีพื้นที่เปิดโล่ง แบบนี้ข้อดีคือได้ความโปร่ง ดูไม่อึดอัด แต่เวลาฝนตกอาจจะเป็นปัญหานิดหน่อยค่ะ 3. ทำหลังคาโปร่งแสง ทำเป็นมุมครัวไทย เพื่อให้ได้ความปลอดโปร่งมากขึ้น แต่ภายในยังปิดมิดชิดได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ 4. หลังคาโปร่งแสงทั้งหมด ทำเป็นมุมครัวไทย ถ้าบ้านแปลงมุมสามารถทำประตูกั้นได้แบบนี้เลยค่ะ 5. ทำหลังคาโปร่งแสงและสามารถเปิดปิดหลังคาได้ ทำเป็นพื้นที่ซักล้าง 6. ทำหลังคาทึบและโปร่งแสงอย่างละครึ่ง แบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็นมุมห้องครัวและมุมห้องซักรีด ข้อสุดท้ายข้อที่ 7 ทำหลังคาทึบและโปร่งแสงอย่างละครึ่ง แบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็นมุมห้องครัวและมุมส่วนตัวค่ะ หวังว่าเพื่อนๆ จะชอบไอเดียที่ Home of Know มานำเสนอในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Home of Know ด้วยนะคะ